สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ China Palace แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นภัตตาคารอาหารจีนที่เปิดบริการมาเกือบ ยี่สิบ ปี บรรยากาศของร้านดูโอโถงทันสมัย แต่แฝงไปด้วยความคลาสสิกครับ ยืนหยัดมายาวนานขนาดนี้เพราะรสชาติอาหารจีนชาววัง สูตรกวางตุ้งแท้ของเขานั้นไม่เป็นสองรองใครทำให้ในวันหยุดลูกค้าต้องจองโต๊ะล่วงหน้าก่อนมารับประทานครับ เมนูอร่อยเลิศนั้นมีมากมาย อย่างห่ำสุยโกหนึ่งในติ่มซำสูตรโบราณที่ท้าให้คุณลอง หรือกล้วยหอมสโนไวท์ที่ไม่ใช้แป้งแต่เหมือนแป้ง หวานหอมกำลังดี ลงตัวสุดๆ และคุณจะหารับประทานได้ที่นี่ที่เดียว แต่เมนูที่ China Palace จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ เป็นสุดยอดของอาหารจีนจักรพรรดิที่ต้องใช้เวลาในการทำเป็นวันๆใช้วัตถุดิบที่ครบสูตรอย่างแท้จริง จะเป็นเมนูอะไรตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
เช้าวันนี้ค่ะรีอยากจะขอชวนแฟนๆรายการมารับประทานอาหารจีนแบบชาววัง วันนี้รีอยู่กับคุณชาติชายองค์รัตนผล ซึ่งเป็นเจ้าของร้านและกรรมการผู้จัดการภัตตาคารจีนชื่อ China Palace สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหรีดครับ
จานแรกที่อยากจะบอกกับแฟนๆรายการอาหารจีนชาววังจานไหนคะ
พระกระโดดกำแพงครับ
พระกระโดดกำแพง
ประกอบด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศนะครับปลิงทะเล
ค่ะ
หอยเชลล์กระเพาะปลาแห้ง
ทำยากไหม
เอ็นกวาง หูฉลาม เป่าฮื้อ เครื่องยาจีนครับ
ตุ๋นกี่วัน
เราใช้เวลาเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดนี้นะครับ หลายวัน ตุ๋นอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
เมนูที่สองค่ะ
กุ้งขี้เมาครับ
เด็ดยังไงคะ
กุ้งก่อนที่จะลงใส่น้ำซุปนะครับ
ค่ะ อืม
เราจะใส่เหล้าเข้าไปเขย่าให้เมา
อืม หลังจากนั้น
ลงไปในซุปครับ ก่อนจะเสิร์ฟ เราจะนำเหล้าจีนจุดไฟราดอยู่บนตัวกุ้ง
นั่นคือกุ้งขี้เมาที่นี่จานที่สาม
กล้วยหอมสโนไวท์ครับ คำว่าสโนไวท์ก็คือขาว เปลือกสีขาว
อืม
โรยด้วยน้ำตาล
ทุกอย่างลงตัวซึมซับอยู่ในชิ้นเดียวกันอร่อยมากและมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยขอบอกเป็นไงคะทุกๆเมนูที่ China Palace ขอบอกเลยว่าไม่ใช่อิ่มอร่อยธรรมดาค่ะสมควรกับการันตีว่าอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ China Palace ตั้งอยู่ที่ถนนสี่พระยา ตรงไปประมาณ ห้าร้อย เมตร ภัตตาคาร China Palace ตั้งอยู่ด้านซ้ายมือ ใกล้อาคารมิตรแท้ประกันภัย ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะเรามารู้เรื่องการดับกลิ่นคาวของกุ้งขี้เมาจะทำอย่างไรเมื่อเราได้กุ้งมาแล้วนำกุ้งนั้นไปล้างน้ำให้สะอาดสะอ้านหลังจากนั้นต้มน้ำพร้อมกับขิงแก่ๆแล้วก็ใส่เก๋ากี้เพราะว่าทั้งสองสิ่งนี้มีกลิ่นที่หอมมีข้อแม้ว่าน้ำจะต้องเดือดพล่านจากนั้นนำกุ้งลงไปเป็นการดับกลิ่นคาวของกุ้งได้เรียบร้อยแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ